เขาบอกว่าตรงนี้เป็นย่านเกอิชาเก่านะครับ ก็นั่นแหละ เกอิชาคืออะไรรู้กันใช่ไหม เช้าวันนี้ อากาศสดใสแต่เช้าเลย หิมะตก อุตส่าห์หนีจากฟูจิมา มาเจอที่นี่อีก ตกหนักซะด้วย วันนี้เราก็พามาที่ที่เที่ยว อีกที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าย่านกิอน ก็ หิมะตกนะครับ เปียกแน่ๆวันนี้ แต่ไม่รู้จะทำยังไง คือ มันเป็น ที่เที่ยวเหมือน ผมก็ยังไม่รู้นะ แต่มันเหมือนเมืองเก่าอ่ะ นี่ข้างหลังนี่เป็นศาลเจ้า นะครับ เห็นกิโมโนไหม มีกิโมโนมาอีกแล้วนะ หน้าหนาวจะเห็นบ่อยนะครับ กิโมโน มือถือผมจะพังหมดไม่รู้ ไม่มีร่ม อันนี้ก็เหมือนศาลาประกอบอะไรพิธีกรรมอะไรของเขานะครับ แต่อันนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นแค่ศาลเจ้าหรือมัน วัดหรือมันอะไร นี่ ก็ กิโมโน อ๋อ เขาปิดนะครับ ศาลตรงนั้นเขาปิด ก็ เลยไม่รู้จะพาไปดูอะไร แต่มันมีทางไปทางเนี้ย เนี่ย ไม่รู้ว่าไปได้ไหม เพราะว่า ก็ยังไม่เห็นมีคนไป แต่มันมีทางเข้าไปอยู่แหละ เดินไปดูแม่งเลย อ๋อ เข้ามาเหมือนเป็น ก็เป็นอีกทางหนึ่งเป็นวัดชั้นในหรืออะไรสักอย่าง <chuckles> บอกไม่ถูกนะครับ ทุกคนไม่รู้มันคืออะไร น่าจะเป็นวัดนะผมว่า แฉะนะครับ เฉอะแฉะไปหมด ไม่รู้จะลื่นหงายท้องตอนไหนนะครับ กิโมโน เห็นไหม มันขาวไปหมดเลยนะครับ ก็ จริงๆ หิมะตกตอนนี้ก็เหมือนกับฝนตกบ้านเรานะ เพราะว่าหิมะอันนี้มันตกแล้วมันเปียกเลยนะครับ ยืนใต้ต้นไม้ก็ไม่ได้นะ ยืนใต้ต้นไม้ก็ไม่รอดนะครับ น้ำหยดใส่หัวอีกอยู่ดี นี่มันก็จะอันนี้ก็จะเป็นลานกว้าง ก็ ไม่รู้ว่ายังไง เดินเข้าไปอีก เอาให้มันเปียกกันไปเลยนะครับ ผมใส่ผ้าพันคอไม่ได้ ผมหนาวนะ แต่ผมใส่ผ้าพันคอไม่ได้ ไม่งั้นผ้าพันคอเปียกนะ ผมก็เลยเอาผ้าพันคอใส่เป้ไว้ เจอกิโมโนอีกแล้วนะ คอยดู เดี๋ยวเขาจะเดินผ่านผมไป น่าจะเป็นเกาหลีเนี่ย ไม่น่าใช่คนไทย เอ้ย ไม่ใช่ คนไทยนะไม่ใช่อยู่แล้ว แต่ไม่น่าใช่ญี่ปุ่น ผมกำลังจะไปไหนวะเนี่ย โอ้แน่ๆครับ วันนี้ ทำใจเลย ดูสิ ขึ้นสูงๆก่อน ที่ผมจะพามาดูนี่คือ เป็น หมู่บ้านแบบมรดกนะครับ เป็น บ้านที่เขารักษาขนบธรรมเนียมของ ยุคเก่าเอโดะนะครับ เป็นทั้งสองฝากฝั่ง แต่ว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ มาถูกหรือไม่ถูกนะครับ เพราะว่า ไม่เห็นอะไรเลย คือมีแต่หิมะ และหิมะก็ตกตลอดเวลาทุกคนดู นะฮะ แล้วดูบน มีที่ทั้งหิมะ มีทั้งหมอกนะครับ ก็เลย ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตเลย กลับโรงแรม สงสัยจะต้องกลับโรงแรมหรือเปล่า แต่เขาเดินไปทางนี้กันนะ ก็ตามไปแม่งเลยนะ ตามอย่างเดียวครับ เราเป็นผู้ตามที่ดีนะครับ ตามเข้าไป ตามเข้าไป ไม่รู้จะยังไงก็ ตามเข้าไป ตามไปดูครับ คนมาเที่ยวน้อยเพราะว่าหิมะมันตกนะ มันก็เปียกนะครับมันเปียกแน่ๆ มือถือผมก็ น่าจะไม่รอดนะครับ ก็ ดูกันไป มาได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะทุกคนจริงๆวันนี้ตั้งใจจะอยู่โรงแรมด้วยนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้เดินเยอะมาก เมื่อวานเดินเกือบ20 โล ก็เลย ว่าจะพักนะจริงๆแล้ว นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ คือมัน ตรงนี้มันก็ถนน แล้วมันเป็นหมู่บ้านยุคเก่ายังไง มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า นะฮะ นี่ก็ตามคนญี่ปุ่น2 คนมานะ คือ เสียงเดินก็เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะนะครับ ผมไม่รู้จะยังไงดีอ่ะ มันไม่มีนักท่องเที่ยวเลยอ่ะ พอมันไม่มีนักท่องเที่ยว ปกติเวลาไปไหนนักท่องเที่ยวเขาจะรู้กันใช่ไหม แล้วเขาก็จะแห่กันไปเป็นคลื่นนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ย แต่ว่า ตอนนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเพราะว่า หิมะมันตก ก็เลย ไม่มีคนนำ พอไม่มีคนนำ เราก็อาจจะมาไม่ถูก หรือเปล่า นะครับ แต่ว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนั้น2 คน นักท่องเที่ยวหรือว่าเจ้าถิ่นก็ไม่รู้นะฮะ ก็ตามเข้าไปอีกอะ ดูหัวผมเนี่ยขาวไปด้วยหิมะ นี่อันนี้เป็นวัดนะครับ ปิดนะฮะ ปิด ตรงนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะทุกคนขอดูก่อน รถมา มันเหมือนมีให้เช่า กิโมโน เช่าอะไรด้วย นี่ เห็นไหม เหมือนเป็นที่ให้เช่ากิโมโนนะ น่าจะใช่แหละ ถ้างั้นมันก็คงอยู่แถวๆนี้ แต่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ มาถึงแล้วนะฮะ ย่านกิอนนะครับ เป็น หมู่บ้านเก่า หมู่บ้านแบบยังไงล่ะสมัยทรงเก่าสมัยเอโดะ ก็ คิดว่าน่าจะใช่แล้วก็น่าจะถึงนะ ตอนนี้ผมเปียกทั้งตัวแล้วนะครับ ก็ <laughs> หนาวแล้วก็ตอนแรกว่าจะกลับโรงแรมแล้วแต่ดันมาเจอซะก่อน ก็เลยมาดูกันหน่อยนะฮะ เขาบอกว่า ตรงนี้เป็นย่านเกอิชา เก่านะครับ นะ เออดี ย่านท่องเที่ยวด้วย ข้าวหน้าปลาไหลนะครับ ได้ร่มมาแล้ว500 เยน ดีกว่าในเซเว่นในเซเว่น 1,400 นะครับ 1,400 ซื้อไม่ลง เอา ลองกลางดูกันนะ <laughs> อย่างนี้สู้ตาย คืออะไรอ่ะ 2,400 เยนนะ
400กับ4,000
4,000 มันจะต่างอะไรกับกินเมื่อคืนวะนะ แพงไป แม่หิวเหรอ
ไม่ได้หิวหรอกเห็นพ่อยังไม่ได้กินข้าวไหม
ไม่เป็นไรหรอก กลับไปกินราเมงที่บ้านก็ได้ โอเคได้ร่มมาแล้วลุยกันต่อ นะฮะ ก็ แต่มันเปียกไปแล้วแหละก็ไม่เป็นไร ก็เมื่อกี้พูดถึงไหนเขาบอกว่าตรงนี้เป็นย่านเกอิชาเก่านะครับ ก็ นั่นแหละเกอิชาคืออะไรรู้กันใช่ไหม <laughs> ก็นะฮะ อยากจะถ่ายรูปแต่ว่าไม่รู้เขาถ่ายกันตรงไหน มีกิโมโนเยอะเลย ตอนนี้หนาวมากนะครับ นี่ มีสอง หน่อสองหน่อ
อันนี้มันน่าจะเป็นปิ่น
นี่อีกหนึ่งหน่อฮะ ใช่ ที่แค่หูเป็นประผม
ไม้โบราณ แต่
ก็ นะฮะ เดินเล่นกันส่วนใหญ่จะเป็นร้านแบบ ส่วนใหญ่เป็นร้านของฝากร้านขนม กิโมโนในนั้นอีกสอง <laughs> คือหน้าหนาวจะเห็นบ่อยนะ กิโมโนอ่ะ ก็ ไม่รู้มันมีทางไปต่อหรือเปล่านี่ดู เป็นไงฮะ สวยไหม สวยไหม โอ้ เขาเรียนปั้นหม้อกัน ปั้นหม้อปั้นชาม ก็เดี๋ยวขอใส่แมสหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาใส่แมสกันหมดถ้าเราไม่ใส่คนเดียวเดี๋ยว จะถูกด่า <laughs> ก็ เดี๋ยวขาเดินลงผมจะให้ดูวิวนะ เดี๋ยวตอนนี้ ไม่รู้มันสุดแค่ไหนมันยังไง นะครับ ก็ มันน่าจะไกลอยู่นะ น่าจะไกลอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันไกลแค่ไหน ทางมัน เดี๋ยวดูวิวแล้วกัน แต่มันก็จะมีแต่วิวล่มนะ เดี๋ยวดูแล้วกันครับ ดูวิว มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นทางบันไดขึ้นไปนู่น ข้างล่างก็จะเป็น ขนมของฝากอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชา น้องกิโมโนสองคนนี้เห็นนานแล้วนะ เป็นญี่ปุ่นแท้นะ มันเป็นเมืองที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ ไว้ให้เป็นแบบ ยุคเก่าอะไรเงี้ย แต่ขึ้นไปบนนั้นจะมีอะไรไม่รู้ แต่เห็นคนเขาขึ้นไปก็อยากขึ้นไปบ้างนะครับ แต่ตอนนี้สองไม้สองมือเลย ล่มกล้อง ไหนขอดูหน่อยสิมันมีอะไร บนนู้นเมื่อวานผมก็ขึ้นบันไดไปเยอะขั้นทีนึงแล้ว <laughs> วันนี้จะเยอะอีกเหรอ ร้านของฝาก โอ้ยถ้าลวงบันไดมานี่ก็ ยาวนะครับ ต้องขึ้นแบบระวังระวังนะบันไดมันมีน้ำแข็ง พอขึ้นมาถึงมันก็จะเป็นทางไปต่อ เหมือนจะมีเจดีย์อยู่ตรงนู้น เอาไงดีเรา คนมันเยอะนะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ นะ ขอหลบเขาก่อน อ๋อ ข้างบนนั้นไม่เป็นไรอ่ะ กลับแล้วนะครับ ไม่ไหวหิมะตกหนัก เปียก นี่สองข้างทางมีแต่ของฝาก นี่ของฝาก เดี๋ยวถ่ายให้ดู มีรถลากด้วยนะถ้าใครจะนั่ง <laughs> ไม่รู้แพงหรือเปล่า น่าจะแพงนะ หมดแล้วครับถนนมันจะเป็นตรงนู้นตรงที่ขึ้นไป ข้างบนนู้นแล้วก็ทางที่เราออกมาถ้าลงไปนี่มันจะเป็นหมู่บ้านปกติละ เดี๋ยวผมจะต้องไปละ ไม่ไหวแล้วครับหนาว ก็ คงต้องจบเท่านี้นะครับสำหรับ ตรงนี้นะฮะ ย่านกิอนนะใครจะมาก็มานะครับเกียวโต ครับผม ไปกินข้าวมา ตอนนี้ขากลับเดินตากฝนกลับบ้านครับ กลับโรงแรม วันนี้เจอครบเลย เช้าเจอหิมะเดินตากหิมะเปียก ตอนเย็น เดินตากฝนเปียกนะครับ ภายในวันเดียว เช้าหิมะเย็นฝน เยี่ยม บอกแล้วญี่ปุ่น อะไรก็ไม่แน่นอน นี่เพิ่งไปกินข้าวมา ทำเสื้อหายไปตัวนึงด้วย แม่งอารมณ์เสียสุดๆ ก็ มาถ่ายให้ดูนะฮะว่า ในหนึ่งวันอยู่ญี่ปุ่นต้องเจออะไรบ้าง ใครคิดจะมาก็ ซื้อร่มอันเล็กๆติดไว้นะครับ ตอนนี้เป็นฝนนะ ดีว่าเสื้อผมมัน กัน แล้วดีที่ว่ามัน ช่วงที่ตกหนักมันผ่านไปแล้วนะ ก็ ตอนนี้เหลือแต่แบบที่มันแบบ ปล่อยๆปล่อยๆบนถนนที่ญี่ปุ่น นะฮะ เกียวโต ก็ เจอแบบนี้ สุดยอดไปเลย แจ๋ว ทั้งฝุ่นทั้งหิมะ ฝน ครบนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เดินจะถึงโรงแรมแล้วนะ ก็เดี๋ยวถ้าถึงโรงแรมแล้วก็คงไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วคงไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะ
ข้าววันพรุ่งนี้
ควันออกปากแล้วนะ คืออากาศมันเย็นฝนมันตกนะครับ พอฝนมันตกมันก็ยิ่งเย็นกันไปอีก คือที่นี่มีแค่ หิมะตก เย็นนะครับ ลมพัด เย็นโคตร ฝนตก เย็นนะฮะ ฝนตกลมพัด หนาวชิบหายวายป่วงนะครับ ก็ ใครมาญี่ปุ่นพกยามาด้วยนะใครมีโรคประจำตัวอะไรพกยามานะครับ ยาแก้ไข้แก้หวัดพกมาให้พร้อมนะที่นี่หายากนะครับ ก็ ตอนนี้ก็รอข้ามถนน นะ โอเค โอเค ไปกันต่อ ก็ ตั้งแต่เช้าที่ไป ถนน หมู่บ้านเอโดะอะไรนั่น <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วก็เย็นก็มานี่นะครับก็ วันนี้คงจะเท่านี้ก่อนนะ มีอะไรก็ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ย้ายโรงแรมครับพรุ่งนี้ไปโอซาก้า ก็ แค่นี้ก่อนนะฮะ บ๊ายบาย